ปริญญาเป็นพระบวชใหม่ ไม่ได้ตั้งใจบวชแทนบุญคุณคำสั่งย่าว่าหลังหลานบวชอยากจะถอยปอร์เช่คันใหญ่ ให้เอาความอยากได้เป็นที่ตั้งไว้ก่อนไม่ได้สนใจดีที่มาทำคำสอนใดๆเคยใช้ชีวิตเสละเลวมาอย่างไรก็ยังใช้เหมือนเดิมอย่างเก่า พอบวชเข้าวันที่สาม น้ำกามยังมีทันได้หลั่งไหล คิดถึงเรือนร่างนารีสุดหัวใจทนไม่ไหวแล้วโว้ยควยดังโดอาบดิโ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 ย ควยดังโดอาบดิโยควยดังโดอาบดิโย ควยดังโดอาบดิโย ควยดังโดอาบดิโย เฮ้ยแค่ควยแข็งก็อาบัติแล้วหรือว่ายังยังฟังก่อน ปริญญาบ่ไม่ได้ไม่เท่าไรหัวใจเว้าเหวโหยหากันหนักทนไม่ไหวชักว่าวแก้ขัดอาบัติสังฆาทิเศษเอ้ ความจันไรขึ้นหัวเลยบ่านึกขึ้นมาโทรหากะรีบริการให้ถึงกุฏิมีปัจจัยใจให้ทุกบาทความอยากเข้ามาถั่งโถม กิเลสควบคุมตัณหา หมดสิ้นกันแล้วเพศบรรพชาปาราชิกไปเลยควยดังโดอาบดิโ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 ย ความเป็นคนมันจะสูงอยู่ที่ตัวธรรมคนจันไรในพระเลี้ยงนรกลงทานความเป็นคนมันจะสูงอยู่ที่ตัวธรรมคนจันไรในพระเลี้ยงนรกลงทัน มนุษย์โซเซ อามะพันเตใช่คนหรือเปล่าใช่ครับโอเย มนุษย์โซเซ อามะพันเตใช่คนหรือเปล่าใช่ครับโอเย มนุษย์โซเซ อามะพันเตใช่คนหรือเปล่าใช่ครับโอเย มนุษย์โซเซ อามะพันเต เอ้ยคนนี่หวานกูก็ด่าได้ดิยิดแม่ คุยดังโดอาบาดิโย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  ความเป็นคนมันจะสูงอยู่ที่ตัวทำคนจันไรในพระเลี้ยงนรกลงทันความเป็นคนมันจะสูงอยู่ที่ตัวทำคนจันไรในพระเลี้ยงนรกลงทันอยู่ที่ตัวทำคนจันไรในพระเลี้ยงนรกลงทันความเป็นคนมันจะสูงอยู่ที่ตัวทำคนจันไรในพระเลี้ยงนรกลงทันอาบาดิโย